ครับมาสู่ช่องบ่าวนกกอกครับไปครับ เออ ตอนนี้ครับ ต้องอัปเดตล่าสุดครับ ภูเขา ลองอุยครับสีข้างข้าวสีครับ ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ทางอุยอ้องลองแบบนี้ครับ ไอ้สีมันครับ ละห่างครับที่ไหนครับ คนครับ โอ้โหเป็นสี อุยครับ คนครับ เป็นระยะระยะครับสีครับ ต้องบังแบบนี้ครับ ยาวครับนี่ครับ ครับสี ครับ ครับคนครับ เอ้ยลองทิ้งครับนี่อีกทีคนครับ คนครับ คือไหนครับ คนครับ คนครับ โอ้โหอีกทีครับ เลยเลยครับรับงาน งานส่งหัวช็อตครับดีที่ทีนี้ครับ คนครับ เขาครับลองอุ้ย ทำให้ทำให้ดิน ดิน ดินนี้ดิน ดินรุ่นครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ให้มันอุมันเสร็จก็สวยงามครับ ให้งานของเรา สวยงามน่าครับนี่ครับ เป็นร่องร่องครับนี่ครับได้สี ครับ อันได้อันได้ใช้หลายอรรถครับนี่ครับ ที่แอบ ที่แอบที่ไก่ที่แอบที่หมูครับนี่ครับ เห็นครับ ที่คนคาที่ครับ ดูเลยครับที่ครับ เห็นไหมครับ ครับ ซื้อนะครับถุงละสอบสามสิบสี่สิบครับสี่ครับ เรื่องรายครับสี่ครับ เห็นไหมครับ อืมสี่คนครับ ไอ้ครับ คนครับ นี่อันนี้ไอ้เขียนที่รอยครับสี่ครับ เป็นยังไงครับ ต้อง เป็นให้ได้ครับ สองร้อยช็อตครับที่ครับทีนี้ครับ ครับ นี่สี่ นะครับ นะครับ เห็นไหม เอาอังเลย เลย ถ้าเอ่ย เฮเนียนแพงครับ เอาสับละ แปดร้อยอร้อยบาทครับ เราต้องหยัด ที่อุยที่งอครับที่ครับ ครับ ชอบหนึ่งรายครับหนึ่งคนครับสี่ครับ สี่คนครับสี่ครับ แค่นี้ครับ ขืนขืนเท่านั้นครับ ถ้านั้นนี้ครับหนึ่งสองอนาคิดอสุนครับสี่ครับขีดมันครับ ที่ทางวันครับสี่ครับ นี่ครับ คนครับ ตัวครับ คือให้อันข้างข้าที่ครับ เป็นขั้นข้าที่ครับ เพียง เป็นยางครับ ผลก็สังญาติครับ ถ้าไอ้ครับ ประมาณสองร้อยเอิ้นครับที่ครับ ถ้าขาก้อยดีนะนาคอีอีนั้นเออ หาสิบสิบสิบ ครับ แค่นี้ครับ ครับ ครับ ที่ที่ที่ฝุ่นงูที่ฝุ่นหมูที่ที่ฝุ่นไก่ครับ รองพื้นดีนะครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ คุณครับ เฮ้ยลองเห็นครับนี่ครับ ครับ ครับ ดูครับ โอ้โหที่ ท่าน โอ้เหม็นเหม็นคุณนี่คุณ คุณขี้ไก่ครับ โอ้โหคนนั้นครับนี่ครับ ครับ อินยะอินยะเงาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผู้ไทยครับที่หนึ่งครับครับ ไลค์กดแชร์จอในอีกคนที่นะครับสิครับทุกคน